สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนทุเรียนทุกคน มื้อนี้มีกินมีใส่ แชนแนล นะคะ จะมาใส่ปุ๋ยทุเรียน ปลูกทุเรียนปลูกไว้ตามยถากรรม น้ำบ่ได้หด ปุ๋ยบ่ได้ใส่ ปีนี้มันบ่ตาย พอบ่ตายก็เลย อันเพิ่งใส่ปุ๋ยไปอันยี่ห้าเจ็ดเจ็ดไปได้ยี่สิบมือ มื้อนี้เลยสิเอาสูตรสิบห้ามาใส่ ทุเรียนได้ โอ้จะเข้าสี่ปีแล้วมั้งนี่ สามปี ทุเรียนสามปี สามปีสี่ปีแล้ว ปล่อยถิ่มไว้สองปีบ่ได้หด บ่ได้ใส่ปุ๋ย ก็เลยเห็นบ่ตาย พู้นน่ะเทิงโรคภัยกินเด้ค่ะ เห็นเขาบ่ตาย เลยสิมาอันใส่ปุ๋ยบำรุงเขา เห็นเขาอดทน นึกว่าแม่นเขาสิอ่อนแอ เขาบ่อ่อนแอค่ะ บ่ตายบ่ได้ดูแลบ่ตาย เลยสิใส่ปุ๋ยให้เขาได้กิน ได้เทียเขาให้อันผลผลิตนะคะ ปีนี้เลยสิมาคุ้มลงเบิง โอ้ดีใจหลาย ต้นทุเรียนยังอยู่ ปุ๋ยที่ใส่มือนี้ก็คือสูตรสิบห้า เอาสูตรสิบห้าสิบห้ามาสลับใส่ค่ะ ใส่บ่หลายดอก เพื่อว่าเขาสิได้อยู่ได้กิน เดือนนี้เดือนกันยา จักหน้อยกับเขาเดือนตุลาก็จะเป็นช่วงหนาแล้งแล้ว แล้วก็จะได้ดูแลเอาน้ำเอาหยังมาหดละบัดนี้หว่านนิดนิดหน่อยหน่อยบ่ใส่ปุ๋ยหลายนะคะปุ๋ยสูตรสิบห้ามาใส่สิบห้าสิบห้าสิบห้าเทียได้อยู่ได้กินต้นก็ส่งแข็งแรงอยู่ถึงจะมีแมงมีหยังพุ่นน่ะ ถอดยอดถอดหยังอยู่เอาสู่สู่ปลูกไว้เทียได้กินในรั้วในสวนเคยดูแลประคบประงมคักตั้งแต่น้อยๆพุ่นแต่พ่อมาแล้งจัดปีหกหกโอ้ยมีตั้งแต่สิตายกับสิตายต้นไม้ก็ได้น้ำก็อึดอึดก็เลยเศร้าเบิงเลยสองปีผ่านไปบ่ตายแล้วพูดเห็นบ่ค่ะต้นว่าสูงขึ้นจากยอดกล้วยเด้นั่นต้นกล้วยขึ้นสูงซ้ำใดก็สูงขึ้นซ้ำนั่นเกินนั่นบัดบัดลงบัดบ่งาม เนี่ยพ่อให้ปุ๋ยยี่ห้าเจ็ดเจ็ดเขาแตกยอดออกก็ดีนะคะก็ดีมื้อนี้เอาสูตรสิบห้ามาโรยนะคะ ใส่ให้อยู่ให้กิน เอามาฝากทุกท่านที่เป็นชาวสวนทุเรียนมีกินมีใส่ปลูกทุเรียนปลูกยางพารา สิได้มาเบิ่งหญ้าเบิ่งหยังออกให้อยู่ดอก ว่างให้หยังก่อน ตอนนี้โอ้ยหาเวลาว่างแทบบ่มี คุณน่ะยอดงามอยู่ค่ะ เข้าปีที่สี่แล้วนะคะปีที่สี่แล้วที่เบิ่งดูแลอยู่นี่ งามขึ้นเร็วเร็วต้นใดเฮาได้พันธุ์ดีมากก็ได้ อยู่ที่ความแข็งแรงของต้นน้ำอยู่ด้วยค่ะ บางต้นก็ตายก็มีอยู่นะคะ คันฝนตกลงให้มื้อนี้ก็จะดีไป ใส่ปุ๋ยก็คือต้อง ให้มี ฝนโรยนะคะ จะดี มื้อนี้บ่มีฝนโรยแต่ดินยังแฉะยังชื้นอยู่ รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันที่ปลูกไว้ สี่ปี สามปีกว่านี่แหละค่ะ มันเด็กเขาสี่ปีเพราะปันใด เห็นว่าตายก็เลยมานำดูแลปุ๋ยใส่ให้ พุ่นบัดที่นี่สิพามาเบิ่งต้นที่ อายุหกปีเจ็ดปีแล้ว เป็นดอกสองปีสองเทียแล้วว่าได้กิน เพราะว่า บ่ได้ดูแลเอา เหมือนที่บอกทุกท่านนั่นแหละค่ะ สองปีบ่ได้เบิ่ง เป็นดอกมันบ่อยากเป็นหน่วยหลายก็เลยบ่เบิ่งเอาเลย น้ำก็บ่หด มันก็บ่ตายเด้ล่ะ ได้อยู่ได้กินอยู่ โอ้ยสิว่าได้อยู่ได้กินก็บ่แม่นบ่ทันได้อยู่ได้กิน แต่ต้นก็งามอยู่ บ่ตายค่ะ ก็ดีใจอยู่ ก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่ให้เขาเทียบปีนี้ได้อยู่ได้กินก็สิไม่พี่ให้น้องได้ชม เฮาปลูกทุเรียนไว้ได้อยู่ได้กินบ่บ่ได้หดน้ำบ่ได้หยังอะ โอ้สองปีบ่แม่นเวลาหน่อยๆเด้อค่ะ คันเป็นต้นคันว่าเขา อนุบาลคักหลายจังซี่ ก็ต้องตายละแต่นี่บ่ตายแหม แม่งก็รู้สึกว่าจะบ่มากิน คือแม่นหย่อนเฮาบ่เบิ่งบ่ดูแล มันก็เอาตัวรอดของมัน อีกอย่างหนึ่งสิ่งมีชีวิตเนาะ ก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอด มาให้ทุกท่านเบิ่งต้นนี้เป็นดอกสองปีแล้วแต่บ่ได้กิน แล้วก็ทนแล้งแล้วนะคะ ซุมนี้ยังอายุน้อยอยู่นี่ อายุน้อย สามปีซุมนี้สามปี ก็บ่ตาย เบิ่งแย่งดูแลกันไป เดี๋ยวปีนี้ทุกท่านสิได้เห็นนะคะ มีกินมีใส่เสียวมาให้เบิ่งให้ชมอยู่ตลอด เดี๋ยวอีกหม่องนึงนะคะ สิพาไปเบิ่งไปชม ปลูกในป่ากล้วยค่ะ จะมีป่ากล้วยเป็นพี่เลี้ยง แม่ก็สิเอากล้วยใบกล้วยเนี่ยเราไปขาย ตัดใบกล้วยไปขายได้กล้วยไว้กินหมาก กินผล ซุมนี้ปลูกแล้วได้กินโลดนี่ แต่ทุเรียนนี่ต้องได้ล่อ นี่ซุมรุ่นเดียวกัน ได้หด ผู้น่ะยอดตายด่วนลงเมื่อ ต้นบักฮุงมาปลูกไก่ย้อนอีหยังย้อนขยะค่ะ เอาขยะมาทิ้ง ก็เลยได้มีต้นบักฮุงอยู่นำ เคยดูแลดีคัก ดูแลแล้วก็ดูแลยาก เป็นตะตายก็เลยปล่อยเลย มีภารกิจ ดูแลคนป่วย ก็เลยปล่อยถิ่มไปเลย นี่ลำต้นกำลังขยายค่ะ ที่แตกๆนี่กำลังขยายลำต้นนี่ค่ะนี่ เห็นแตกออกลักษณะนั้น อาจจะบ่ทันได้แต่งกิ่งแต่งหยังเขาดอกค่ะ ปล่อยไปก่อน เขาอุตส่าห์ดูแลตัวเองมา จนผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านตัวเองด้วยลำแข้ง นี่ต้นหนึ่งเห็นบ่ค่ะ ก็คือจะงามคักอยู่ บ่ได้เบิ่งบ่ได้แย่งก็ได้ พูดนะ ต้นนี้ยังบ่ทันได้เคยเป็นหมากจักเทื่อ ทันได้เคยเป็นดอกลืม ดอกบ่ทันได้เป็นจักเทื่อ เดี๋ยวสิให้ปุ๋ยให้หยังเขาไปตามอายุ ว่าจะเอาอันทางใบมาฉีดให้อยู่พุ่นใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด แตกใบแตกยอดได้ เพิ่งมีปีนี้ละจากสองปีมาเพิ่งได้กินปุ๋ยสองเที่ย นี่เที่ยที่สอง เพราะว่าลงมาซองเบิ่งแล้วโอ้ เป็นแต่ได้กินหมากกินผลอยู่ บ่ยอมตายก็สิดูแลกันต่อไปละบัดนี้ ปีสลับเอาสูตรสิบห้ามาใส่ อีกต้นหนึ่งปลูกไว้ อายุซุ่มนี่นี่สี่ปีค่ะ สี่ปีนี่ เห็นอยู่นี่ ปลูกช่วงสี่ปีนี่สิปลูกช่วงนี้หลายอยู่ หว่านโรยไปรอบๆเอา ให้เขาได้อยู่ได้กิน บางอันก็อยู่ใกล้กันนี่ ที่จริงอ่ะต้นหนึ่งเกือบบ่เป็นตลอดก็เลยปลูกคู่ไว้ มันก็เลยงามไปนำกัน ก็เลยถือว่าเป็นต้นคู่ไปซะ อยู่อาศัยกันไป ให้ได้อยู่ได้กินไปนำกันนั่นล่ะ เฮ็ดจั่งใดได้ ใครสิให้ตัดทิมก็บ่ตัดทิมแล้ว มันก็งามอยู่ มาฝากทุกท่านให้เบิ่งให้ชมนะคะ การดูแลสวนทุเรียนบางครั้งเพิ่นว่าดูแลยาก เขตกาฬสินธุ์ของเฮาบ่บ่ยากปานใด นี่เหมือนที่มีกินปลูกไว้นี่แหละ ปล่อยไว้ซื่อๆเขาก็ยังยั่งอยู่ เดี๋ยวนี้ทางกาฬสินธุ์ปลูกทุเรียนหลายเลยค่ะ โดยเฉพาะตำบลทรายทอง ที่มีกินมีใส่อาศัยอยู่นี่ล่ะ ปลูกไว้ได้อยู่ได้กินกันหลายนะคะ ได้ขายก็มี แต่มีกินมีใส่ยังบ่ทันได้ขายดอก ให้ได้กินก่อนนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไปไว้ เป็นชาวสวน ต้องดูแลสวนของตัวเอง นี่ต้นนี้อายุหลายแล้วเด้นี่ แต่เหมือนจะถูก อันพวกด้วงพวกโรคนะคะ โรคด้วง ตัวที่มันกัดยอดกัดหยังนั่นล่ะค่ะ ให้กิน อันนี้อายุหน่อยๆนี่เขางามกว่า ได้กินปุ๋ยกินหยังก็ส่งใบแตกใบหยังออกตัวละ ธรรมดาได้อาหารเนาะ แต่ว่าบ่ได้ฉีดยามาสิสองปีกว่าแล้วได้นี่บ่ได้กินยากินหยังนี่ นี่ต้นนี้คือต้นที่อายุเยอะที่สุด เป็นดอกอยู่เรื่อย แต่บ่เคยได้กินหมาก เป็นดอกตลอด วางฝนนี่ก็เป็น แต่บ่ได้กินหมาก ก็อาจจะด้วยคนดูแลบ่มีประสบการณ์นะคะ ดูแลได้ให้งามมือซื้อ แต่ประสบการณ์เฮ็ดหมากเฮ็ดดอก ยังบ่ทันได้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิปล่อยมันเป็นหมากเองคือจังบักมี่นี่ล่ะ มันอยากเป็นหมากให้กินมันก็สิเป็นตัว ลูกค้าคิดว่า เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมเอา ว่าปีนี้สิเป็นจังใด มีรุ่นบ่ ผลต้นของเขาโอ้ยงามอยู่เด้ค่ะ แต่ยอดหังบ่ขึ้นซื่อๆ ความสูงบ่ได้ แตกกิ่งแตกคางออก เหมือนอากาศมันร้อนบ้านมีกินมีใช้เหมือนอากาศร้อน นะคะ หว่านปุ๋ยให้ทั่วเขาบ่ต้องใส่หลายว่าสั่นเพิ่นว่า ใส่หลายหลายสิเข้ม เดี๋ยวจังมาถ่ายชม ผลต้นหนึ่ง ว่าสิได้กินหมากกินผลบ่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไป ขอบคุณหลายๆที่เขามาชมมาเป็นกำลังแรงใจนะคะ สวัสดีค่ะ